สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนคะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์โดยคุณครูกิตติญาแสนประสิทธิ์ค่ะ และในชั่วโมงนี้เราก็พบกันในชั่วโมงที่ 5 แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาอธิบายแนวคำตอบของแบบฝึกหัดที่เด็กๆได้ทำไปในชั่วโมงที่แล้วก็คือ การหามุมใช่ไหมคะ การหามุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง แล้วก็ วันนี้คุณครูก็จะอธิบายนะคะ มุมภายในและก็มุมภายนอก และหลังจากนั้นก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำนะคะ ในหน้าที่ 44 นะคะ ค่ะ เฉลยแนวคำตอบของแบบฝึกหัดในหน้าที่ 43 นะคะ ในเรื่องของมุมใดบ้าง เป็นมุมที่อยู่ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ข้อที่ 1 มุมไหนเอ่ย ถ้าเด็กๆถูกก็ให้ใช้ปากกาแดงติ๊กถูกทีละข้อนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ มุม 1 2 3 และ 4 อยู่บนข้างเดียวกันใช่ไหมคะ กับมุม 5 6 7 และ 8 ก็อยู่บนข้างเดียวกัน ต่อไปข้อที่ 2 มุม 1 มุม 3 มุม 5 และมุม 7 จะอยู่ข้างเดียวกัน กับมุม 2 มุม 4 มุม 6 และมุม 8 จะอยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ข้อที่ 3 มุม 1 มุม 3 มุม 6 และมุม 8 อยู่บนข้างเดียวกัน กับมุม 2 มุม 4 มุม 5 และมุม 7 จะอยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ข้อที่ 4 มุม 1 มุม 2 มุม 5 และมุม 6 อยู่บนข้างเดียวกัน กับมุม 3 มุม 4 มุม 7 และมุม 8 จะอยู่บนข้างเดียวกัน ข้อที่ 5 มุม 1 มุม 4 มุม 5 และมุม 8 จะอยู่บนข้างเดียวกัน กับมุม 2 มุม 3 มุม 6 และมุม 7 จะอยู่บนข้างเดียวกัน ข้อสุดท้ายนะคะ มุม 1 มุม 4 มุม 6 และมุม 7 จะอยู่บนข้างเดียวกัน กับมุม 2 มุม 3 มุม 5 และมุม 8 จะอยู่บนข้างเดียวกัน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเมื่อพบกันเดี๋ยวคุณครูจะเช็คให้อีกรอบนะคะ ค่ะ สำหรับตัวอย่างของมุมภายในและมุมภายนอกนะคะ คุณครูก็จะขอยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดู 2 ตัวอย่างด้วยกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ ข้อแรกนะคะ ส่วนของเส้นตรง AB นะคะ เขากำหนดส่วนของเส้นตรง AB มาให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง GH แล้วก็มีส่วนของเส้นตรง CD เป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ ในการหามุมภายในเขาก็บอกอยู่แล้วว่า ชื่อว่ามุมภายในก็ต้องอยู่ด้านไหนเอ่ย ด้านในใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมุมภายในของโจทย์ข้อแรกก็คือมีมุมไหนบ้างคะเด็กๆ มีมุม 3 มุม 4 มุม 5 แล้วก็มุม 6 ใช่ไหมคะ เป็นมุมภายใน ดังนั้นเราก็ตอบเลยค่ะเด็กๆ มุม 3 มุม 4 นะคะ เวลาวิธีการตอบก็คือเราต้องเรียงตัวเลขนะคะในการตอบ มุม 5 และก็มุม 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปมุมภายนอก มุมภายนอกชื่อเขาก็บอกแล้วว่าต้องอยู่ด้านอะไรเอ่ย ด้านนอกนั่นเองนะคะ ก็จะมีมุมอะไรบ้างคะ มุม 1 มุม 2 แล้วก็มุมอะไรคะ มุม 7 แล้วก็มุม 8 นั่นเองนะคะ เราก็ตอบเลยค่ะเด็กๆ มุม 1 มุม 2 มุม 7 แล้วก็มุม 8 นั่นเองค่ะ สำหรับในข้อที่ 2 นะคะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เขากำหนดส่วนของเส้นตรง AB ส่วนของเส้นตรง CD มาให้ โดยมีส่วนของเส้นตรง GH เป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูมุมภายในนะคะ มุมภายในก็คือมุมที่อยู่ด้าน ในสุดใช่ไหมคะ ก็จะมีมุมอะไรบ้างเอ่ย มีมุม 2 มุม 3 มุม 5 และมุม 8 ส่วนมุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านนอกนั่นเองนะคะ ก็จะมีมุม 1 มุม 4 แล้วก็มุม 6 แล้วก็มุม 7 นั่นเองนะคะ เวลาการตอบเราก็ตอบเลยค่ะเด็กๆ มุมภายในคือมุมที่อยู่ด้านในก็จะมีมุม 2 มุม 3 เรียงตัวเลขด้วยนะคะ มุม 5 แล้วก็มุม 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปมุมภายนอกของเรานะคะ ก็จะมีมุม 1 นะคะ มุม 1 มุม 4 มุม 6 และสุดท้ายก็คือมุม 7 นั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอที่จะทำได้ไหมเอ่ย ในเรื่องของมุมภายในและมุมภายนอก ยังไงก็ถ้ายังไม่เข้าใจก็ ทบทวนดูอีกรอบนึงนะคะ ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดในเรื่องของมุมภายในและก็มุมภายนอกได้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟัง คุณครูให้ความรู้ในเรื่องของมุมภายในและมุมภายนอกแล้ว เราก็มาดูนะคะในแบบฝึกหัดที่หน้า 44 ลองดูโจทย์สิคะ พอที่จะทำได้ไหมเอ่ย นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ก็คือมุมใดบ้างเป็นมุมภายใน มุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกนะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อด้วยกันนะคะ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ เขากำหนดเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ โดยที่มีเส้นตัดขวางก็คือเส้นตรง EF ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะหามุมภายในแล้วก็มุมภายนอกได้อย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะ มุมที่อยู่ด้านในเด็กๆสังเกตสิคะจะมีมุมไหนบ้างเอ่ย มุม 2 มุม 3 มุม 5 และมุม 8 ใช่ไหมคะก็เขียนตอบเลยนะคะ ส่วนมุมที่อยู่ ด้านนอกก็คือจะมีมุมอะไรบ้างคะ มุม 1 มุม 4 มุม 6 และมุม 7 ใช่ไหมคะ เวลาเขียนนะคะ ให้เรียงตัวเลขในการเขียนด้วยนะคะเด็กๆ อีก 5 ข้อที่เหลือลองฝึกทำเองนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็ เด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูคลิปหรือจะเปิดในหนังสือเรียน ดูเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ